คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมสูตรเจาะแนวทางนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในรอบพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่สิบเก้านะครับกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับเมื่อวานก็ยังคงเข้าอยู่นะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับสองตัวนะครับแอดมินให้หกกับเก้านะครับผมสำหรับเด่นๆนะครับ ถ้าเจาะไม่ได้เก้าก็ได้หกนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับแต่แอดมินให้รูดศูนย์นะครับวันนี้นะครับแอดมินโมโหนะครับผมวันนั้นนะครับแอดมินให้รูดหกนะครับไม่มานะครับมาตามหลังนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับ สี่เลยนะครับมาตามหลังในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับสุดซอยเลยนะครับตั้งแต่เฉพาะกิจพิเศษแล้วก็ปกตินะครับแอดมินเลยจะหยุดศูนย์ไว้นะอูนะครับปกติแอดมินจะได้หกกับเก้านะครับผม ก็หยุดสอนศูนย์ดูนะครับก็ ก็มานะครับผมมาในรอบเฉพาะกิจนะครับมาศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สองนะครับก็เข้าตัวเจาะอยู่นะครับศูนย์สามนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะครับสำหรับเน้นรอบนะครับวงรอบให้นะครับแอดมินก็ให้เข้าอยู่นะครับผมเก้าสี่และก็เก้าหกนะครับแล้วก็เข้าโต๊ดนะครับในตารางนะครับเมื่อวานเข้าโต๊ดแปดเก้าหกนะครับสำหรับเลขโต๊ดนะครับในงวดวันที่สิบแปดนะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่สิบเก้านะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับเราก็ไปสรุปผลงานนะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับผมหลุดตัวไหนบ้างนะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมมาแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่สิบแปดนะครับอ่าสรุปผลงานนะครับตัวเลขของวันที่สิบแปดนะครับเลขเด่นนะครับจะเป็นของวันที่สิบเจ็ดนะครับเป็นของวันที่สิบแปด ของวันที่สิบแปดจะเป็นของวันที่สิบเก้านะครับเลขเด่นเมื่อวานก็อยู่ในตารางนะครับก็เราก็มาดูนะครับเลขตัวไหนมาบ้างนะครับผม ก็มาดูนะครับผมสำหรับเลขห้านะครับผมแอดมินเจาะให้นะครับห้ามานะครับผมมาในรอบ มาในรอบแรกเลยนะครับรอบเฉพาะกิจนะครับถูกนะครับมาห้าเก้านะครับ สำหรับหกก็มานะครับผมถูกนะครับมาหกเก้าเก้าหก เจ็ดนะครับเจ็ดหกถูกหลายเด้งด้ว นะครับสำหรับแปดนะครับผมแปดมาไหมแปดก็มานะครับผมถูกนะครับ แปดมาเลขวิ่งนะครับสองตัวนะครับแปดเก้าหก แปดเจ็ดสองถูกนะครับสำหรับเก้าก็มานะครับผมถูกมาสามเด้งมาเก้าห้า เก้าหก เก้าสี่นะครับถูกนะครับ สำหรับศูนย์ก็มานะครับผมถูกมาศูนย์สามนะครับ แล้วก็ศูนย์สองนะครับสำหรับสองก็มานะครับผมถูกนะครับมาสองเก้าสี่แล้วก็ศูนย์สองตัวเลขเมื่อวานนะครับคัดสรรมาแล้วนะครับผมอย่างดีโอเคนะครับเข้าตามรอบนะครับผม สำหรับของวันที่สิบแปดจะเป็นของวันที่สิบเก้านะครับสำหรับเลขเด่นนะครับถ้าพี่น้องเอาเลขตารางไปชื่นชมนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับตัวเลขเจาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับในตารางนะครับสำหรับจับชุดวินในตารางนะครับผมเข้านะครับผมเก้า หกแปดนะครับถ้าจับนะครับก็จะเข้าโต๊ดในรอบพิเศษนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับอ่าก็ถือว่าเข้าโต๊ดอยู่นะครับ สำหรับเน้นรอบนะครับผม เน้นรอบผิดนะครับหกถ้ามาหกมาอยู่นี่นะครับผมกับอยู่สองนะครับ ก็จะให้ถูกอยู่เก้าอยู่นี่ก็ถือว่าเข้าทุกรอบนะครับถ้าเน้นรอบได้นะครับหกอยู่กลางนะครับ เก้าอยู่นี่ก็ถือว่าเข้าเก้าสี่นะครับสำหรับเอดมินให้เจาะนะครับก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งนะครับเก้าสี่ เก้าหก หกศูนย์แล้วก็ห้าหกถ้าเอาไปชมนะครับตัวสีแดงไปยกรอบนะครับก็จะเข้าเก้าสี่ แล้วก็เก้าหกเลยนะครับในรอบปกตินะครับแล้วก็ วี ไอ พี นะครับสำหรับตัววงกลมไว้สีแดงนะครับผม มาเก้าสี่แล้วก็มาเก้าหกนะครับสำหรับสาม สาม สามศูนย์ ศูนย์สามก็มานะครับแอดมินวงกลมไว้ให้นะครับถ้ารูดก็จะเข้าสามศูนย์ นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางก็ยังแม่นต่อนะครับแอดมินก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับผมสำหรับในวันที่สิบเก้าแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปรับชมตัวเลขแนวทางพร้อมกันเลยนะครับผม วันที่สิบเก้านะครับอ่าของวันที่สิบเก้านะครับวันที่สิบแปดนะครับตัวเลขเด่นจะเป็นของวันที่สิบเก้านะครับมีเลขห้าเลขเก้าเลขหกนะครับเลขสองหลักหน่วยบนนะครับในรอบปกติเลขเจ็ดหลักหน่วยล่างนะครับในรอบปกติเลขเลขศูนย์นะครับหลักสิบล่างนะครับในรอบ วี พี สำหรับตัวของเราก็จะมีหกตัวนะครับผมหกตัวนะครับอ่าพลาดยากนะครับผมสูตรนี้นะครับ จับตัวเด่นพลาดยากนะครับผมเมื่อวานเข้าทุกตัวนะครับก็จะมีเลข เลขสี่เลขห้านะครับเลขเก้าเลขศูนย์เลขสองเลขเจ็ดเลขหกนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับเน้นรูดนะครับผมฟันอยู่ที่เจ็ดนะครับสายวิ่งสายรูดรูดนะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับมาแน่นอนนะครับไม่มาพิเศษก็ต้องตามถึง วี ไอ พี นะครับ สำหรับเน้นรอบนะครับเจาะให้อยู่ที่ศูนย์นะครับพิเศษก็จะมีศูนย์ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์แล้วก็เก้า ศูนย์นะครับสำหรับศูนย์นะครับก็จะมีตัวเด่นก็จะเป็นสามศูนย์นะครับแล้วก็สองศูนย์ เจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับสามตัวรอบปกติก็จะเด่นเจ็ดนะครับจะมีเจ็ดสี่นะครับ เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดสองนะครับก็จะมีเจ็ดสี่กับเจ็ดแปดนะครับคือตัวเด่นนะครับ ส่วนเจ็ดหกกับเจ็ดสองก็ต้องลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ วี ไอ พี นะครับผมเจาะอยู่ที่สี่นะครับก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เก้านะครับตัวเด่นก็จะเป็นสี่เก้านะครับแล้วก็สี่ศูนย์ สี่สองกับสี่หกลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวเลขที่แอดมินวงกลมไว้ให้ก็สามารถเลือกเลือกในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับคัดสรรมาอย่างดีนะครับสำหรับเลขที่วงกลมไว้นะครับก็สามารถเอาไปชื่นชมได้นะครับไป ชมตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ เอาก็มาลุยกันต่อนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับก็จะมัดรวมสามนอยเลยนะครับสามตัวเด่นนะครับก็จะมีหกสามศูนย์นะครับ เจ็ดสองศูนย์นะครับก็จะให้หกคู่นะครับผมตัวเด่นนะครับก็จะเป็นเจ็ดสี่เจ็ด หกเจ็ดแปดนะครับแล้วก็สองสี่ศูนย์แล้วก็ศูนย์ ศูนย์สี่เก้านะครับตัวเด่นก็จะเป็นหกสามศูนย์นะครับ สองสี่ศูนย์แล้วก็หกเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็เจ็ดสองศูนย์นะครับสำหรับชุดเด่นนะครับก็สามารถเอาไปชมตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับจนถึง วี ไอ พี นะครับเอาไปชื่นไปชมดูนะครับ สำหรับ ชุดเบิ้ลนะครับชุดเบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ดนะครับเบิ้ลก็ไม่มาหลายวันแล้วนะครับเจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์แล้วก็สี่สี่นะครับสำหรับชุดเบิ้ลวันนี้ก็มีสามคู่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันในทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมก็ก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับที่สนใจที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ